สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายมาเฟียโนครับวันนี้ผมมีสินค้าจากทาง Thermaltake นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันเจ้าตัวนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า Commander เอฟ ไฟว์ นั่นเองนะครับเป็น Multi Fan Controller ก็คือตัวปรับรอบพัดลมนั่นเองตอบโจทย์นักแต่งคอมพิวเตอร์ได้อย่างดีเลยนะครับ รอบกล่องด้านหน้าก็มันมาในโทนของ Thermaltake นะครับก็คือ โทนสีดำแล้วก็คาดแดงแล้วก็มีลวดลายนะฮะ ด้านข้างก็จะมีภาษาต่างๆนะครับรายละเอียด เรามาดูด้านหลังกันสเปคนะครับตัวนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับว่านี่ฮะจะมีไฟสถานะบอกอยู่นะครับและสามารถปรับรอบได้โดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับ smooth นั่นเอง การเชื่อมต่อครับก็จะมีนี่ Connect หัว Connect นะครับเป็นแบบ Molex นะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยกัน นี่ฮะขนาดของการติดตั้งนะครับต้องติดตั้งในช่องของ Drive Bay ห้าจุดสองห้า นะครับ ตัวนี้มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมนะครับความกว้างก็ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณแปดสิบคูณสี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ตรงจุดนี้ครับเขาจะบอกไว้ว่า นี่ฮะ power cable ก็คือสายของ power นะครับที่จะต่อกับ power supply ความยาว สองร้อยมิลลิเมตร กับอีกตัวหนึ่งนะครับ fan cable ก็คือสายของพัดลมนะครับที่เชื่อมต่อความยาว หกสิบเซนติเมตรนะครับก็สองไม้บรรทัดโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า กล่องค่อนข้างจะเบานะครับก็คือตัวนี้จะไม่มีน้ำหนักมากนะครับ อย่างแรกเปิดมา น็อตสำหรับยึดนี่หนึ่งชุด นี่ตัวสินค้าเราแต่ยังไม่ให้ดู แล้วก็มีคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ นี่ก็สอนการติดตั้งก็เพื่อนๆก็คนไหนที่ไม่เป็นก็ดูไว้ได้นะครับ มีภาษาไทยด้วย เอาละเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสินค้ากันเลย อยู่ในซองกันไฟฟ้าสถิตนะครับ โว้ เอาออกมาแล้ว ด้านหน้าครับ นี่ตัวปรับรอบมีความ smooth เหมือนกันนะนุ่มๆเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองจับมาก คือมันไม่ได้แบบฟึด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 เลยนะมันจะนุ่มๆนุ่มมาก นี่ครับโลโก้ Thermaltake นะครับ ด้านหน้าจะเป็นเหมือนตะแกรงนะแต่มันก็ทึบแหละแต่เป็นตะแกรงทำลวดลายมานะครับเป็นอลูมิเนียมเรามาดูสายกันบ้าง เขาบอกยาวมากยาวแค่ไหน นี่ครับสาย power นะครับ อย่างที่บอกไว้ต่อกับ power supply ขนาดความยาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ หรือว่า สองร้อย มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ความยาว หกร้อย มิลลิเมตรนะครับ นะครับ ก็มีมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชุด ก็ต่อได้ ห้า ตัว โดยลักษณะการทำงานนะครับ ก็ต่อปลั๊กไฟเลี้ยงเข้านี้นะฮะ power supply เป็นหัวหม้อเหล็กนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ ต่อเข้ามาปุ๊บ เราก็เอาไอ้สายพวกนี้ ห้า เส้น ไปต่อกับหัวพัดลมนะครับ รองรับได้ สี่ พินด้วย เขาทำบล็อก สี่ พินมา ปกตินะครับ เราจะมีหัวนะครับที่เป็นตัวผู้นะครับ เสียบลง motherboard นะครับ จะมีทั้ง สี่ pin และก็ สาม pin นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อก สี่ pin มาให้นะครับ เราก็เอาตัว สาม pin มาเสียบได้นะฮะ มี ห้า ตัว ก็เสียบตามไปหมดเลย เราก็มาไล่ปรับเอานะครับ เพราะเมื่อเราใช้งานเสร็จ อันนี้ก็เป็นรอบต่ำ เปิดมาสูง สูง ปรับง่ายครับ ทีนี้เราเราเห็นไปแล้วนะ เราก็อยากลองมาติดตั้งลงเคสดูนะครับว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจัดการข้างหลังก่อนนะครับ ตัวนี้ชื่อเคสว่า Urban เอส เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ การติดตั้งเนี่ยต้องติดตั้งเข้าจากด้านหน้านะครับ ก็อย่างตัวนี้มันจะมีช่องล็อกไว้อยู่แล้วก็ออก ลักษณะการติดตั้งเนี่ยจริงๆต้องเปิดสองฝั่งนะ เพราะว่าจะมีรูน็อตสำหรับยึดนะครับทั้งสองฝั่งนี่ แต่ว่าเจ้าเคสตัวนี้มันจะมีการล็อกแบบ grip lock อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนั้นแทน ลักษณะการติดตั้งก็ยัดเข้าไปแค่นี้ครับ แล้วก็ยึดน็อตทั้งสองข้างนะครับ โดยการเปิดฝาข้างก็ติดตั้งแล้วหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ถือว่าเหมาะเหมาะนะสำหรับคนที่แต่งเคสนะครับ แล้วก็ใช้งานเคสที่เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราฟังเพลง เราไม่อยากให้เสียงพัดลมรบกวน เราก็ปรับรอบให้มันต่ำไว้นะครับ นี่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการ accessory สำหรับตกแต่งคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับ รวมถึงการปรับรอบพัดลมนะฮะเพื่อช่วยในการใช้งานที่เงียบนะครับ แล้วก็สำหรับการทำงานในระดับสูงเล่นเกมเราอยากเปิดพัดลมรอบสูงๆเพื่อระบายความร้อน ก็หาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับสำหรับการติดตั้งก็ง่ายแสนง่ายเลยสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงานต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ